วิริยปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข โน ภะคะวาวิริยะอุปปารมีสัมปันโนเน สังสยังสุโข โน ภะคะวาวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน
ทางวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผมกำลังชุลมุนวุ่นวายนะครับ <laughs> เพราะว่าทำพิธีเสร็จแล้วครับผม หลังจากทำพิธีเสร็จก็ พระคุณเจ้านะครับผมพระสงฆ์พระครูบาอาจารย์ก็บอกว่าให้ไปรับพระปิดตา ดูประชาชนนะครับ แย่งเบียดเสียดนะครับผม ใครเร็วใครได้นะครับถ้าช้าหมดนะครับผม พระปิดตา รุ่นปลอดภัย ดวงดีปลอดภัยนะครับผมของวัดป่าวังน้ำเย็นสารคามครับพี่น้องครับ ดูมวลมวลชนครับพี่น้อง <laughs> ทั้งญาติโยมทั้งชาวบ้านมาจาก สารทิศทั่วสารทิศนะครับผม รีบนะครับรีบเร่งไปรับพระปิดตาแจกฟรีนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นสารคามครับน้อง ศรัทธา channel ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศภายในวัดมาให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับ
อ่อนใหญ่เด้
ดูสิครับ ดูมวลชนครับผม ดูชาวบ้านนะครับผมหรือว่าญาติโยม ศิษยานุศิษย์หรือว่า ผู้คนทั่วสารทิศครับ วิ่งแย่งกันครับผม กลัวไม่ได้ภาพปิดตารุ่นนี้นะครับผมรุ่นอยู่รอดปลอดภัย หรือว่ารุ่นดวงดีตลอดไปของ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ ศรัทธา channel ก็วิ่งจนหอบครับเมื่อกี้ครับ กลัวไม่ได้กับเขาครับ <laughs> จำนวนแจกได้ยินว่าประมาณห้าหมื่นกว่าองค์ครับ ที่เหลือสองหมื่นกว่าองค์ก็จะ บรรจุไว้ในวัดแห่งนี้นะครับผมวัดป่าวังน้ำเย็นครับพี่น้องครับ ดูสาธุชนมากัน โอ้ทั่วสารทิศครับ คนผู้คนนับหมื่นครับพี่น้องครับ เรียงแถวกัน ไม่ใช่ไม่ได้เรียงแถวครับ <laughs> ยื้อแย่งกันจะไปรับ พระปิดตาแจกฟรีรุ่นนี้นะครับพี่น้อง ใครช้าก็อดนะครับ คนเยอะมากครับพี่น้องครับ ครับ นะตอนนี้กำลัง โห่นะครับผม บรรดาศิษยานุศิษย์นะครับทั่วสารทิศนะครับผมที่วัดป่าวังน้ำเย็น กำลัง ยื้อแย่งนะครับ <laughs> ไม่เป็นแถวแล้วครับผม จนวัดจะแตกแล้วครับพี่น้องครับ ทยอยกันรับ แจกพระปิดตารุ่น ปลอดภัยดวงดีปลอดภัยร่ำรวยครับผม เป็นรุ่นแรกของพระอาจารย์ สุริยันโคสะปัญโยนะครับแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดสารคามครับพี่น้องครับ หนึ่งในนั้นก็มีศรัทธา channel ด้วยนะครับพี่น้องศรัทธา channel ก็ได้ร่วม รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม มาตั้งแต่ตีสี่กว่าครับ มาออกจากขอนแก่นมาตั้งแต่ตีสี่กว่าครับผม เมื่อกี้ก็พิธี เมื่อทีบวงสรวงครับพิธีบวงสรวงเท หล่อองค์พระนั่งเมืองครับผมพระนั่งเมืองหลังจากนั้นก็เป็นขณะนี้ก็เป็นการรับแจกรับรับแจกพระปิดตานะครับผมรับแจกพระปิดตาแจกฟรีครับพระอาจารย์บอกว่าแจกฟรี พระปิดตารุ่นนี้มีประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ถ้า พระอาจารย์บอกว่าจะแจก ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแจก ชาวบ้านก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าองค์เหลืออยู่ สองหมื่น กว่าองค์ก็จะบรรจุไว้ในวัดนะครับ บรรจุบรรจุไว้ในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับพี่น้องครับ
แถวนี้แถวนี้ไปไกลแล้ว
วันนี้ผู้คนน่าจะนับหมื่นนะครับพี่น้อง อย่างต่ำก็ประมาณหมื่นกว่าสองหมื่นคนได้ประมาณนี้นะครับกะด้วยสายตานะครับพี่น้อง
ยังไงเราก็มาด้วยกันแล้ว
ครับถึงเป้าหมายแล้วครับถึงเป้าหมายแล้วครับรับแจกพระปิดตา พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยครับผมวัดป่าวังน้ำเย็นครับผม ได้รับที่จนได้ครับผม กลับบ้านครับ คน หลักหมื่นขึ้นครับคนหลักไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นคนครับ มาทั่วสารทิศมาหลายจังหวัดครับผม โอ้โหรับแจกพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย คนที่ไม่ได้ก็มีครับคนที่ได้ก็มีคนไหนมาช้าก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับ ขณะนี้ฝนก็ปล่อยๆลงมาครับ ชุ่มเย็นครับผมบรรยากาศ อากาศดีมากครับวันนี้ครับ เป็นวัน บวงสรวงใหญ่หรือว่าเป็นวันแจกพระ พระปิตานะครับผมรุ่นดวงดีของพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นครับพี่น้องครับ ครับผมเมื่อกี้ศรัทธา channel ก็ได้รับมาหนึ่งองค์ครับ <laughs> ได้รับมาหนึ่งองค์แล้วผม ออกเดินทางมาจากบ้านตั้งแต่ตีห้าครับผม รับแจก รับแจกก็ประมาณ บ่ายสองโมงครับก็ได้สม ความตั้งใจแล้วครับผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังอีคลิปนี้หรือว่า อี พี นี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ศรัทธา channel ได้นำคลิปใหม่ๆให้พี่เพื่อนได้รับชมด้วยนะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ